ครับจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องนับเหรียญและการตั้งโปรแกรมเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเสียบปลั๊กนะครับเปิดสวิตช์ข้างหลังเครื่อง นะครับจะเห็นตัวเลข000ติดกัน3ตัวแสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งาน นะครับวิธีการ ใช้เครื่องนับเหรียญนะครับไม่ยากนะครับเปิดสวิตช์เสร็จนะครับให้ตัวเลข ออกมา000อย่างนี้นะครับแสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วใส่เหรียญด้านบนนะครับแล้วก็กดสตาร์ทนะครับเครื่องก็จะนับเหรียญคัดแยกเหรียญออกมานั่นเป็นการวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ต่อมาวิธีการตั้งโปรแกรมนะครับ กดไปที่เซตนะครับปุ่มนี้นะครับ1ครั้ง นะครับ จะเห็นตัวเลข2ชุดนะครับชุดหน้ากับชุดหลัง10กับ80นะครับ10ด้านหน้าคือ นะครับ ชนิดของเหรียญนะครับนี่คือเหรียญ10นะครับ จำนวน80นะครับ เมื่อเหรียญ10นะครับเหรียญ10คือชนิดของเหรียญนี้นะครับตกลงในช่องคัดแยกเหรียญ10นะครับคือช่องนี้นะครับจำนวน80เหรียญแล้วนะครับเครื่องจะหยุด นะครับช่องคัดแยกเหรียญมีนะครับ มีเหรียญ10นะครับเหรียญ5บาท เหรียญ2บาทเหรียญ1บาทเหรียญ50สตางค์25สตางค์นะครับ เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเลขจำนวนนะครับข้างหลังนี้ได้80โดยการกดปุ่มบวกลบนะครับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ สมมติว่า นะครับเราต้องการ เหรียญ10นะครับจำนวน100เหรียญ นะครับก็คือ 1,000 บาท นะครับ ให้เรากดปุ่มเพิ่มขึ้นนะครับปุ่มบวกนี้ นะครับสามารถกดแช่ไว้ได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะขยับไปนะครับ ถ้าเกินนะครับกดปุ่ม ถอยกลับมานะครับ100นะครับ เมื่อเหรียญ10นะครับจำนวน100เหรียญคือ 1,000 บาทตกลงในช่องนี้แล้วเครื่องก็จะหยุดนะครับนี่คือช่องเหรียญ10นะครับ ต่อมาเรามาดู ชนิดของเหรียญถัดมากันกดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือเหรียญ5นะครับชนิดของเหรียญ5จำนวน90เหรียญ เมื่อเหรียญ5ตกลงในช่อง เหรียญ5แล้วจำนวน90เครื่องก็จะหยุดนะครับ เหรียญถัดมากันนะครับคือเหรียญ2บาท นะครับอันนี้ที่โปรแกรมตั้งไว้คือ เหรียญ2บาท จำนวน100เหรียญ นะครับตกลงในช่อง คัดแยกเหรียญ2บาทก็เครื่องก็จะหยุดนะครับต่อมากดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นเหรียญ1บาท นะครับอันนี้ที่ตั้งไว้คือ200เหรียญนะครับ กดปุ่มอีกหนึ่งครั้งคือเหรียญ50สตางค์นะครับจำนวน200เหรียญ กดอีกหนึ่งครั้งคือ25สตางค์จำนวน200เหรียญ นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็ นะครับวนไปเหรียญ10เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรานะครับตั้งโปรแกรมนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับชนิดของเหรียญจำนวนของเหรียญแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม ตัวนี้ครับปุ่ม C นะครับ นี่คือการ กลับมาหน้าพร้อมการใช้งานของเครื่องนับเหรียญนะครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเครื่องนับเหรียญ ทำงานกันอย่างไรนะครับอันนี้ผมมีเหรียญ ที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะครับครบทุกเหรียญเลยเหรียญ10บาทเหรียญ5บาทเหรียญ2บาทเหรียญ1บาทเหรียญ50ตังค์25ตังค์นะครับผม ใส่เข้าไปนะครับในช่อง ด้านบนนะครับ แล้วก็กดสวิตช์นะครับเปิดสตาร์ทกดสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่า เครื่อง กำลังคัดแยกเหรียญนะครับ นี่ครบนะครับ18บาท75สตางค์นะครับเครื่องคัดแยกเหรียญออกมา ทุกช่องนะครับผม ตอนนี้ไม่มีเหรียญอยู่ในช่องแล้วนะครับ รอดูสักครู่นะครับ เมื่อไม่มีเหรียญอยู่ในช่องนะครับ เครื่องก็จะหยุดเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่าไม่มีเหรียญปุ๊บเครื่องก็จะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต้องการให้หยุดนะครับเรากดปุ่ม Start Stop ได้ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า มีเหรียญอยู่ในช่อง คัดแยกเหรียญจำนวนเท่าไหร่กันนะครับ เราให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่ม Report นะครับผม กดปุ่ม Report หนึ่งครั้ง นะครับ อันนี้เขาจะแสดง ชนิดของเหรียญและก็จำนวนนะครับ เหรียญ10นะครับตะกี้ที่เรานับไปคือ เหรียญ10จำนวน1เหรียญ นะครับเหรียญ5บาทจำนวน1เหรียญ เหรียญ2บาทจำนวน1เหรียญ เหรียญ1บาทจำนวน1เหรียญ เหรียญ50สตางค์จำนวน1เหรียญนะครับเหรียญ25สตางค์จำนวน1เหรียญ นะครับ อันนี้ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเรา นับ เหรียญมาจำนวนเท่าไหร่แล้วเป็นจำนวนกี่บาทนะครับ เมื่อเรา เมื่อเราทราบแล้วนะครับ เรากด C นะครับ ตัวนี้เคลียร์ ก็จะกลับมาหน้า สักครู่นี้นะครับผม อันนี้เป็นการใช้งาน เบื้องต้นแล้วก็การตั้งโปรแกรมอย่างง่าย ๆนะครับ สามารถนำไปทำเองได้ นะครับ ถ้ามี อะไรสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ